ชาวราศีกรกฎนะฮะกับการที่ดาวพุธย้ายนะครับย้ายราศีจะหาผลประโยชน์ จากการที่ดาวย้ายได้อย่างไรนะครับมันมีเงื่อนไขอย่างนี้นะฮะว่าเวลาที่ดาวย้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรพวกนี้นะครับแต่กรกฎมันมีเรื่องดีแบบนี้ข้อแรกเงินนะฮะสำคัญมากคือช่วงนี้คือเงินนะครับ ช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำกิจทำการอะไรเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์นะครับโดยเฉพาะอะไรที่มันจะแปลงเป็นเงินได้เนี่ยให้รีบทำเลยนะฮะจังหวะมันได้จังหวะนี้นี้คือตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหานะฮะฉะนั้นสำหรับคนที่มีไอเดียอยู่แล้วนะหรือมี วัตถุดิบอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าบางคนไม่ได้ทำธุรกิจใดๆก็ตามเลยนะครับมันจะหาได้ยังไงเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยมาคุยนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าใครที่ยกตัวอย่างค้าขายใครทำการตลาดใครที่ทำธุรกิจเพื่อหวังผลเรื่องของเงินนะฮะรายกระแสรายวันนะครับหรือว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจที่อาจจะมีข้าวของมีสินค้าพวกนี้นะครับเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำการตลาดใหม่เหมาะกับการล้อนสินค้าเหมาะกับการคุยหาตลาด ส่งนะครับแห่งใหม่หรือว่ารูปแบบคิดในเรื่องของการทำโปรโมชั่นการทำการตลาดของ สินค้าเรานะครับสินค้าบางตัว อาจจะเงียบๆนิ่งๆเอาโอเคลองปรับเปลี่ยนขยับขยายคือมันต้องมีการปรับขยับขยายบางอย่างก่อนแล้วก็ค่อยล้อนสินค้าแล้วค่อยทำการตลาดคือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วมันจะเด่นมันจะดีนะฮะส่วนคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับ ช่วงนี้เหมาะกับการ สร้างผลงานให้กับตัวเองบางครั้งมันอาจจะยังไม่ใช่เป็นเงินเงินสดนะฮะโดยตรงเพราะว่ามันทำงานเหมือนกับราชการหรือว่าทำงานเอกชนทำงานออฟฟิศนะครับมันจะหาเงินรายวันมันก็ไม่ใช่เพราะว่าโดยรวมกระแสการเงินมันก็เหลืออยู่ทางเดียวแต่ว่ามันสามารถ หาเป็นชื่อเสียงหาเป็นเครดิตหาเป็นผลงานหาเป็น ช่องทางการ เรียกว่า หารายได้ใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้มันพอได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นลองนะครับใครที่ทำงานมันเป็นช่วงการเรียกฟ้าเปิดนะฮะในการสร้างผลงานสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงสร้างเครดิตแล้วเงินจะตามมาที่หลังก็ยังได้แล้วแต่ว่าเรา ทำงานอะไรอยู่แค่นั้นเองนะฮะแต่โดยรวมนะครับถึงบอกว่าช่วงนี้พยายามคิดให้เยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมามุมดาวจะยังคิด เต็มที่แล้วแต่ว่าผลออกมาอาจจะเท่านี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าเราคิดเต็มที่นะครับผลมันจะเท่านี้ประมาณนี้เลยฉะนั้นแสดงว่าในระยะนี้ หนึ่งคิดแล้วร้อนผลงานสองคิดแล้วทำ สามอะไรทำได้ทำไปก่อนสี่อะไรที่ยังไม่พร้อมสักอย่างเลยให้เริ่มคิดห้าอะไรที่ยังไม่พร้อมสักอย่างเลยคิดแล้วหาข้อมูลให้มากที่สุดในช่วงนี้หรือวิ่งขวนขวายนะฮะคืออดทนนะครับเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวคุณจะมีช่องทางหรือว่ามีเส้นทางของความรู้ต่างๆหรือว่าแนวทางต่างๆหรือว่าใครที่มีฝีมือเขาจะเข้ามาคุยมาบอกแล้วก็มาแนะนำและทำให้คุณได้ launch สินค้าหรือว่า launch ผลงานนะครับออกไปช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเรียกว่าต้องเหนื่อยเหนื่อยเยอะด้วยแต่เหนื่อยแล้วมันคุ้มกว่านะครับสร้างผลงานในช่วงนี้ใครที่ทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะฮะแน่นอนว่ามันสามารถสร้างผลงานของเราได้เต็มที่นะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ครับมันจะมีเสมือนกับมีกล้องนะครับจากหัวหน้าแอบส่องมองเราอยู่นะหรือว่าเขาอาจจะแอบเช็คผลงานเราอยู่นะครับหรือแอบดูเราอยู่นะครับทางใดทางหนึ่งหรือมีสายส่งสายมาให้เราให้สังเกตเราดูอยู่ประมาณนี้ก็ยังได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้คุณยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งได้ผลงานยิ่งได้เครดิตยิ่งได้ปัญญายิ่งได้ความรู้ใหม่ๆยิ่งได้ connection ใหม่ๆยิ่งได้บางทีถ้าทำธุรกิจการเงินก็จะมีเงินเข้านะครับในช่วงนี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพิ่มมากขึ้นหรืออย่างน้อยมันก็ได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วกันนะฮะฉะนั้นในช่วงนี้คนราศีกรกฎจึงเหมาะกับการ ทำงานในเชิงรุกเนี่ยต้องบอกงี้นะเราผมก็ไม่รู้แล้วแต่ละท่านทำงานแตกต่างกันนะฮะจะทำราชการทำเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือว่า ฟรีแลนซ์หรือบางคนอาจจะรับจ็อบหรือบางคนตกงานอยู่ก็ให้วิ่งหางานนะครับเต็มที่บางทีมันจะเป็นคนรู้จักเก่าๆที่แนะนำหรือชี้เป้าให้เราไปสมัครงานที่นี่สิหรืออาจจะลองนะครับทดลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำทำอะไรนอกกรอบที่เราเคยที่เราไม่เคยทำมานะฮะมาก่อนมันก็จะมีเส้นทางที่จะทำแล้วสำเร็จได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะฉะนั้นช่วงนี้จงเหนื่อยจงหนักจงอดทนจง ขวนขวายหาความรู้ ขวนขวายหา connection แล้วก็ ลงมือทำนะครับบางอย่างที่เราพอจะทำได้ให้ทำไปก่อนนะครับอะไรที่เราพอทำได้แต่ถ้าใครที่สมองมึนตึบเลยให้รีบคิดนะครับหรือว่าทำอะไรที่หาข้อมูลให้เต็มที่ที่สุดในช่วงนี้มันก็จะหาได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มดำเนินการนะครับในช่วงเร็วๆนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือเรื่องราวของชาวราศีกรกฎนะครับก็เต็มที่แล้วก็อย่าท้อนะครับจริงๆจังหวะมันมีนะครับใครที่แบบดิ่งๆลงแล้วตอนนี้มันจะถ้าเป็นเส้นกราฟมันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับเรื่อยๆจนยิ่งขวนขวายมันก็เหมือนกับเรา speed ในการไต่ขึ้นให้เร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไวที่สุดเท่านั้นนะครับโอเคนะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสู้ๆครับสวัสดีครับ